โอ้โหมันสวยเกินต้านทานจริงๆครับ กับเจ้า อิเล็กต้าร็อคสตาร์ ครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ blank เป็น Hyper Carbon Super X Cross ตัวใหม่จากค่าย Electa Japan Tackle ครับนะตัวที่อยู่ในมือผมคือหกฟุตหกนะครับ weight สี่ขีดสิบสองครับ ก็เป็นคันอเนกประสงค์ครับ ตกกุ้ง ตกปลา ตกหมึก ตกไอ้กดอื้อหือดู action ดู action ครับ อยากให้ดู action ว่าไร้รอยต่อจริงๆครับไร้รอยต่อจริงๆ แล้วก็ปลายค่อนข้างที่จะแน่นๆนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับสำหรับคนที่เบื่อคันย้วยๆนะครับ คันปลายย้วยๆเนี่ย ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ เพราะว่า blank เป็น Hyper Carbon แล้วนะครับ จะเหนียวแน่นเด้งดีดมาก รับรองเรื่องตีไกลนี่คือตีพุ่งกระฉูดเลยนะครับ ไกด์ซิกทรงเคเอาอีกทีนึง ไอ้กดกิน วัดไอ้กดโคตรมันครับคันนี้ผมบอกเลยใครที่มองหาคันตกปลากดนะครับ แล้วก็พอหมดหน้าน้ำแดงก็เอาไปใช้ตกช่อน ตกกระพง ตกกระสูบอะไรอย่างเงี้ย ต้องการคันอเนกประสงค์ผมแนะนำตัวนี้ครับ กับเจ้า Rockstar นะครับเอาทีนึงครับโอ้โห action นี่คือแบบจุกๆจริงๆอ่ะ จุกๆจริงๆครับอ้าวสนใจทัก inbox ด่วนๆนะครับผม